สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการติดตั้งระบบ e ี a วปให้กับโรงเรือนปลูกต้นไม้ครับที่เห็นนี่คือแผ่นอ e ีแวปทำความเย็นนะครับติดตั้งเพื่อให้ต้นไม้นั้นสามารถจเจริญเติบโตได้ดีนะครับความร้อนของบ้านเราทำให้ต้นไม้นั้นแห้งเหี่ยวเฉาตายขาดสารอาหารขาดความชื้นทำให้ ต้นไม้นั้นมันสลบนะครับแทนที่จะลำต้นจะเจริญเติบโตทำใบได้ดีก็ทำได้ช้าลงนะครับอันนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ของเพื่อนๆนะครับนในส่วดนใจข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของอุณหภูมิความชื้นก็สามารถติดต่อเข้ามาได้น,นะครับยินดีบริการหรือให้คำแนะนำให้ Became a famous girl years ago. The famous man atop some other tree.